เวลาที่เราตั้งตารออะไรบางอย่าง เวลามักจะเดินช้าเป็นสล็อตเสมอ และเกมที่ผมตั้งตารอมากที่สุดในเดือนนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือ Fairy Biography Resident Evil โฟร์ Remake ความ hype บวกกับความคลั่งไคล้ของผมทำให้ผมลั่น pre-order เกมนี้ไปซะแล้ว และเขาบอกว่ากูไม่อยากรอแล้วเว้ย อยากกินยานอนหลับและตื่นอีกทีวันที่ ยี่สิบสี่ เลยได้ไหมเนี่ย ผมก็เลยฉุดคิดว่าผมมี อาร์ อี Village พร้อมกับ Winter Expansion และที่สำคัญกูยังไม่เคยลองประสบการณ์ Third Person เลยนี่หว่าในเกมหลักนะ มันจึงเป็นที่มาของคลิปนี้ ผม hadiwa จะมาเล่า review บ่นอวยให้พวกมึงฟังเกี่ยวกับเกมนี้ในสไตล์ของกูเอง หากใครไม่ชอบเรื่องของมึง หากคำหยาบเยอะไปเรื่องของกู เกมที่เต็มไปด้วยไวฟูในเกมนี้ในมุมมองของกูมันจะเป็นยังไง นี่คือ hadiwa The Dark Script Special Edition ด้วยไอสัตว์ intro มา ถ้าถือมีดแม่งหาชิบหายเลย คุณจะได้รับบทเป็นอีธานวินเทอร์ ที่รอดจากเหตุการณ์ที่อบอุ่นที่ลุยเซียนา และมาใช้ชีวิตอย่างปกติกับเมียปลอมๆกับโรสแมรี่ลูกรักของทั้งสอง แต่เราจะเห็นถึงความกังวลใจของเจ้าอีธาน ที่อดีตยังฝังใจอยู่กับการต้อนรับที่อบอุ่นที่ลุยเซียนา แต่คุยกับเมียไปคุยกับเมียมา เมียของเรานั้นโดนยิงโดยกระสุนปริศนา ที่คือทีมของพี่คริสต์มาสอหังการพันช์บอลเดอร์และก็ได้เอาตัวลูกของอีธานไป แต่ระหว่างขนส่งก็ได้เกิดเหตุบางอย่าง ที่ทำให้อีธานตื่นขึ้นมากลางป่าอันหนาวเหน็บอีธานจะต้องตามหาลูกแล้วไปหาคำตอบกับคริสต์มาสอหังการพันช์บอลเดอร์ว่ามึงทำไปเพื่ออะไรมึงทำไปทำเหี้ยอะไร ผมว่านี่คือ Resident Evil ที่เนื้อเรื่องดีที่สุดที่เคยมีมาละถ้าไม่รวมบทของไวฟุของผมที่มันมีน้อยไปอะนะ นี่คือสุดยอดเนื้อเรื่องและทำให้ผมตราตรึงใจมากโดยเฉพาะตอนจบของมัน เอาไว้ spoil ในท้ายคลิปกราฟิก บอกเลยว่าทั้งแสงและสีและรายละเอียดของฉาก ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยม โดยเฉพาะฉากในปราสาทเนี่ยโคตรชอบเลย แต่เสียดายมันน้อยไปหน่อย เอาเป็นว่ากราฟิกไม่ตกยุคและรับประกันความเทพของ อาร์ อี Engine Gameplay บอกเลยว่านี่คือการกลับไปเล่นให้จบครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นับไม่ถ้วน ความสนุกของเกมนี้ให้อารมณ์คล้ายๆ อาร์ อี สี่ ผสมผสานกับความเป็น Survivor ได้ดีมาก แต่เอาตรงๆเกมนี้แม่งไม่เหมาะกับ Third Person ยังไงก็ไม่รู้ คือท่าทางตัวละครมันดูแข็งๆตลกๆไงก็ไม่รู้อะอย่างไอ้ท่าถือมีดเนี่ยมึงไม่เมื่อยเหรอวะ แถมท่าถือปืนพกด้วยแม่งดูตลกยังไงก็ไม่รู้ และเกมนี้มีพ่อค้าขายของ Welcome ไม่ใช่ เราจะสามารถซื้อกระสุนได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็อัปเกรดอาวุธได้ แต่กูแนะนำอาวุธ tier แรกๆอย่าเพิ่งไปอัพเลย ไปอัพอาวุธ tier หลังๆดีกว่า แต่ก็อยู่ที่พวกมึงสะดวก แต่เมื่อเราเล่นไปสักพัก เราสามารถฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อเอามาทำเป็นอาหารได้ ให้คุณได้อิ่มอร่อยอิหนำสำราญกับคุณดุก และจะเพิ่มค่า buff ให้กับตัวคุณอย่างถาวร อย่างเช่นทำให้ เอช พี ของคุณเพิ่มขึ้น และพื้นที่ในเกมนี้บาง area จะแบ่งเป็นพื้นที่เล็กๆ ที่มีไว้เพื่อให้เราฟาร์มเพื่อเอาตัวรอดต่อไปได้ บางที่ที่เราเอาของไม่ได้ค่อยกลับมาเอาทีหลังก็ได้ และบอกเลยว่าศัตรูในเกมนี้หักหลบไปหักหลบมาเหลี่ยมชิบหายเลย แต่ผมก็ชอบนะท้าทายดี ในส่วนของ boss fight ก็งั้นๆ ไม่ได้ประทับใจแล้วก็ไม่ได้แย่ แต่สิ่งที่ทำให้ผมหงุดหงิดในเกมนี้ก็คือบ้านของเบเนเวียนโต ที่มันจะให้เราเข้าไปในบ้านผีสิงอะน่าเบื่อชิบหายเลย เล่นครั้งแรกตื่นเต้นดีนะ แต่หลังจากรอบแรกมันก็หงุดหงิดแล้วอะอย่างน้อยให้กูยิงไอเด็กเปรตนี้หน่อยก็ยังดี แต่ไม่มีเลย และทำไมสมุนไพรต้องใช้ในการทำกระสุนระเบิดวะไอ้เหี้ย ทำไมในช่วง review มันจบไวจังวะ นี่ถ้ารวม conclusion กับ outro นี่แค่ สี่ นาทีเอง คะแนนที่ผมจะให้หมู่บ้านไวฟุ A minus มึงอาจจะสังเกตว่าทำไมยังไม่มีเพลง outro สักที เพราะมันยังไม่จบ นี่คือ hadiwa The Dark Script Special Edition นะเว้ย กูจะ spoil เกมนี้ในสไตล์ของกูเอง หากใครกลัวโดน spoil ให้ปิดภายใน สาม สอง อีธานของเราจะตื่นมาพร้อมกับเดินเตะๆเข้าไปในหมู่บ้าน และได้เจอกับไวฟูคนหนึ่งที่บอกกับเราว่าลูกมึงยังมีชีวิตอยู่ อีธานนั้นไม่รอช้ารีบเดินหน้าต่อทันที จนกระทั่งไปเจอกับผู้รอดชีวิตทั้งหลายแหละที่เขาอยู่ดีๆของเขามาตั้งนาน พอมึงมาปุ๊บตายห่ากันหมดทันที แถมไวฟูใหม่ยังตายห่าไปอีก และยังมีหน้ามาบอก
Cause you fucking piece of shit.
แต่อีธานนั้นกลับไม่รอช้า รีบมุ่งหน้าไปยังปราสาททันที เพื่อที่จะได้ไปหาสาวๆ เอ้ยไม่ใช่ไปช่วยลูก แต่ดันเจอแมกนีโตมาสกัดกั้นไว้ก่อน และได้ตื่นขึ้นมาท่ามกลางเหล่าอเวนเจอร์ผู้ที่มีพลังพิเศษมากมาย แถมเจอไวฟูตัวจริงเสียงจริงของกูเอง จากการต่อรองทำให้เราต้องหนีในช่วงขณะนั้น แต่ด้วย skill พระเอกและความหื่นก็ผลักดันให้เขาหนีมาได้ แต่ก่อนเข้าปราสาทก็ได้เจอกับดุ๊กพ่อค้าแสนดีของเรานี่เอง หลังจากเข้าปราสาทมาสักพักฉากสุดฟินก็ได้บังเกิด เลือดผู้ชายปกติแล้วเวลาเปิดตัววายร้ายมักจะทำให้ผมอึ้งหรือหมั่นไส้ แต่ฉากนี้ทำให้ผมนั่งยิ้มตลอดเลย ยอมรับมาซะดีๆว่ามึงกับกูเขาเจอเดียวกัน หลังจากนั้นก็โดนสุดยอดไวฟูดูด และก็หาว่าไม่สด
ก็ดูที่อื่นดิว่าจะได้เข้มข้นกว่านี้
และหลังจากนั้นพวกนางก็ได้ออกจากห้องไปและทิ้งความเสียใจไว้กับผู้เล่นและอีธานว่าแค่นี้เองหรือ พี่ถึกกว่านี้หลายเท่านะน้องๆ และอีธานที่แกล้งทำเป็นโดนจับก็ได้แต่เตรียอยู่ในปราสาทจนได้เจอกับน้องไวฟูทีละคน แต่ด้วยความคลั่งรักของนางที่มากเกินไป อีธานจำใจต้องฆ่านางทิ้งทั้งหมดเศร้ากว่าตอนจบอีกไอ้เหี้ยและเมื่อเราไปฆ่าลูกสาวเขาแม่ก็โกรธสิวะ แต่ตอนโกรธยังมุงมิงขว้างโต๊ะหนักสิบโลเป็นกล่องโฟมไปเลย จนนางเจอตัวอีธานและทำโทษในการตัดมือ
มึงน่าโดนตัดหำ
แต่อีธานก็หนีมาได้พร้อมกับประกอบมือตัวเองมาใช้ใหม่ได้ ไอ้สัสคนหรือเลโก้วะไอ้เหี้ย และอีธานก็ได้ไปเจอกับมีดในตำนานที่เล่าขานกันว่าสามารถฆ่าตำนานแวมไพร์ได้ แต่แม่ทันไรเจก็เข้าข้างหลังและแทงเราเข้าให้ ส่วนเราที่ได้ sex toy มาแล้วก็แทงสวนเข้าไปทำให้นางร้องขอบอกว่าแรงอีก
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
และนางก็ได้กลายร่างเป็นร่างที่แท้จริงอันน่าสยดสสวย โถ่อีธานมึงทำอะไรลงไปวะเนี่ย กว่าจะมีไวฟูอีกก็ท้ายเกมเลยนะ และสุดท้ายด้วยพลังของลูกปืน ก็ยิงอัดจนไวฟูกูตุยจนได้ และแถมยังได้โหลปริศนามาอีกด้วย แต่สุดท้ายก็ได้มารู้จากดุ๊กว่าในโหลนั้นคืออะไร มันคือชิ้นส่วนของลูกอีธานนั่นเอง จบเกม
ยังไอ้สัตว์
หลังจากที่อีธานตั้งสติได้แล้วก็เข้าสู่ stage ถัดไป stage นี้ข้ามๆไปเลยได้ไหมเนี่ยแม่งเอ้ย
อ้าวพี่มันก็ไม่รู้เรื่องอะดิ
อีธานจะเข้ามาสู่โซนบ้านเบเนเวนโตที่จะได้ไปเจอทารกน้อยที่ตัวใหญ่กว่ากู และยังต้องมาเล่นกับตุ๊กตาบ้าน้ำลายนี่อีก
แทงแม่ง
หลังจากนั้นเราก็ได้ชิ้นส่วนลูกสาวมาอีกหนึ่งชิ้นพาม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  stage three ลอร์ดมาโลที่เราสามารถเอาชิ้นส่วนรถมาได้อย่างง่ายดายติดตรงที่ว่าอีธานมึงทำเหี้ยอะไรอยู่วะมึงทำไมไม่รีบไปวะ แล้วก็ติดกับแม่งจนได้ จนได้เตะเตรมาในที่ของทีมคริส อีธานก็เลยถามไปว่ามึงเฮ็ดเมียกูเฮ็ดหยังแต่ก่อนที่จะพูดอะไรไปมากกว่านี้ปลาดุกยักษ์ก็เข้ามาขัดจังหวะ แล้วก็ได้พลัดพรากจากกันไปคนละทางด้วยความโมโหของอีธานที่กูยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยมาขัดจังหวะทำไม ก็ได้ส่งปลาดุกเน่าไปลงนรก Stage สี่อีธานไม่รอช้ารีบไปหาแมกนีโตในทันที แต่เมื่อไปถึงก็ได้เจอกับมหาดงตีนมนุษย์หมาป่าที่จะเข้ามาแดกเรา แต่สุดท้ายมีแค่ลิฟต์เท่านั้นที่จะเอาอีธานลงได้ อีธานได้เก็บหัวหน้าเหล่าวอลแคนและก็ได้รู้ว่าแมกนีโตไม่ได้อยู่ที่นี่ แท้จริงแล้วเขาได้ไปรออยู่ในโรงงานที่ซุ่มทำไว้ แต่การจะไปหาไฮเซนเบิร์กในโรงงานนั้น อีธานจำเป็นต้องมีโหลชิ้นส่วนของลูกตัวเอง ซึ่งตอนนี้มีครบแล้วไง เมื่ออีธานไม่มีทางเลือก เขาก็ได้จำใจไปหาไอ้เบิร์กทันที เมื่อได้มาเจอหน้ากันตัวจริงเสียงจริง ทั้งสองก็ได้มานั่งถกกัน ไอ้เบิร์กอยากจะใช้ลูกสาวของอีธาน มาเป็นพลังของทั้งสองคนเพื่อเอาชนะมิรันดา แต่อีธานก็ได้ตอบกลับไปว่า
Fuck you.
และเมื่อตกลงกันไม่ลงรอย
ก็เหนื่อยกูอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เบิร์กก็ได้ปล่อยเราตกลงมาเจอกับมนุษย์พัดลม ที่จะมาไล่ปั่นอีธานใส่เกียร์หมาดีรอเหี้ยอะไรอ่ะ เมื่ออีธานหนีรอดมาได้ ก็ต้องฝ่าดงตีนฝ่าไอรอนแมน แล้วก็ฮักบัสเตอร์ และก็ตามด้วยฝ่ามนุษย์พัดลม และก็ได้มาเจอกับแมกนีโตอีกครั้ง แต่ด้วยความที่มันกลัวเราก็ได้ผลักเราลงไปข้างล่างอีกครั้ง ไอสัตว์เอ้ยกว่ากูจะขึ้นมาได้ขนาดนี้อีธานบ่นนะ แต่เมื่อลงมาก็บังเอิญเจอกับพี่คริส อีธานก็ได้ถามอีกว่ามึงเฮ็ดเมียกูเฮ็ดหยัง คริสก็ได้รำคาญและเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง ว่าแท้จริงแล้วนั่นไม่ใช่เมียมึง แต่มันคือเจ้าแม่น้ำส้มมิรันดานั่นเอง มันแปลงกายไปอยู่กับมึงตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ อีธานก็ได้แต่อุทานว่า เอาก็ว่าอยู่ เมียกูเรื่องบนเตียงแม่งเด็ดขึ้น คริสได้ให้รถถังกับอีธาน ด้วยความโมโหของอีธานจะต้องไปคุยกับเจ้าแม่น้ำส้มให้รู้เรื่องให้จงได้ แต่ต้องมาสะดุดเจอเข้ากับไอ้เบิร์กที่ตอนนี้กลายเป็นเหี้ยอะไรไปแล้วไม่รู้ และด้วยความเทพของอีธานก็สามารถเอาชนะฉากเมทัลเกียร์นี้มาได้ และหลังจากนั้นไม่นาน ไวฟูตัวจริงก็ได้ปรากฏขึ้น เจ้าแม่น้ำส้มมิรันดานั่นเอง อีธานด้วยความโมโหก็ถามไปว่า เฮ้ยทำไมไม่บอกว่าแปลงกายได้วะ จะให้แปลงเป็นอเมริอิชิโนสด้วยความอีหยังวะของเจ้าแม่น้ำส้มนางเลยได้ควักหัวใจของอีธานออกมา แล้วก็รับประทานมัน อยากได้ทำไมไม่บอก แต่จริงๆแล้วเธอได้ไปตั้งแต่วันแรกที่นอนด้วยกันแล้ว อีธานก็ตุยไปพร้อมกับรอยยิ้ม ตัดกลับมาหาพี่คริสได้ไม่นาน คริสได้รู้ตำแหน่งคร่าวๆของเมกาไมซีดแล้ว และได้เวลา Call of Duty ถล่มลังโจร และด้วยความเทพที่แม้แต่ก้อนหินยักษ์ก็ขวางพี่แกไม่ได้ กับอีกแค่ก้อนเนื้อถือลูกตุ้มนี่สบายมาก และก็ได้เข้ามาเจอกับเมกาไมซีดคริสไม่รอช้ารีบวางระเบิดทันที และจะเข้าไปเพื่อปิดฉากมิรันดาโดยตัวคนเดียว และบอกลูกน้องอย่ามากันเดี๋ยวพวกมึงตาย แต่สุดท้ายเข้าไปเจอแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเมียของอีธาน ทั้งสองคุยกันได้ไม่นานนะก็ต้องออกจากที่นั่นเพราะว่ามันกำลังจะถล่ม และตัดกลับมาที่พระเอกของเราอีธาน เขายังไม่ตาย และได้มาเจอกับเด็กดอกในภาค เจ็ด และได้รู้ความจริงว่าจริง ๆ แล้วตัวเองนั้นตายไปแล้ว ที่ร่างกายนั้นขยับได้เป็นเพราะว่าเชื้อของโม นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงประกอบแขนได้เหมือนเลโก้ และก็ฟื้นขึ้นมาจากฝัน อีธานได้อยู่บนรถของพ่อค้าผู้แสนดีดุก อีธานได้ขอร้องให้ดุกพาไปส่งบ้านที แต่ดุกบอกอ้าวก็นึกว่าจะไปหามิรันดาเพราะว่าขับมาแล้วเนี่ย อีธานจึงไม่มีทางเลือก มีแต่ต้องฆ่ามิรันดาเท่านั้น เมื่ออีธานมาถึงมิรันดาได้ทำการฟื้นคืนชีพเด็กไปแล้ว แต่ทว่ามันล้มเหลว แทนที่จะได้เป็นลูกตัวเองแต่กลับกลายเป็นโรสแทน อีธานก็บอกไปว่าถ้าอยากมีลูกก็ส่งยิ้มให้กูสิ มิรันดาก็บอกว่าไอ้โรคจิต ฉากต่อสู้ก็ได้เกิดขึ้น และด้วย skill ของพระเอกก็สามารถเอาชนะเจ้าแม่น้ำส้มลงได้ ไปหมดแล้วไวฟุ แต่เมื่อคนที่คอยทำให้เชื้อโมเสถียรถูกฆ่าตายไป ดังนั้นร่างกายที่เต็มไปด้วยโมของอีธานก็ต้องสลายหายไปด้วย อีธานนั้นรู้ว่าวาระนั้นจะมาถึงก็ได้ฝากลูกไว้กับคริส พ่อจะขอทำหน้าที่สุดท้ายในโลกของความเป็นจริง ลาก่อนนะโรสแมรี่ ผ่านมาหลายปีโรสได้โตขึ้นเป็นสาว และก็พร้อมแล้วที่จะมารับบทเป็นไวฟุในเกมต่อไป จบบริบูรณ์ และคนที่เดินมาที่รถใครวะไอสัตว์
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up?